อ่าตอนนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้น Sutha Sutha นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูงบการเงินกันก่อนเลย ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ไปที่โคนนะครับ พี อี เขาอยู่ที่ ยี่สิบสอง ถ้าดูจาก พี อี นี้หุ้นนี้ถือว่าค่อนข้างอย่างแพง พี บี อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง เราเลื่อนไปดูครับไปดู ดี อี ของเขาคือหนี้สินหนี้สินอยู่ หนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ถือว่าหนี้สินค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะเกินไป Market Cap ของเขาที่ หนึ่งพัน หุ้นนี้เป็นหุ้นเบาครับ Market Cap ที่ หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันยี่สิบเก้า ถือว่าหุ้นนี้ตัวนี้เบา แล้วเราก็จะไปดูที่ตรงนี้ขาดไม่ได้เลยครับ Dividend Yield สองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ หุ้นนี้คือว่า ให้ปันผลค่อนข้างที่จะ ไม่เยอะเกินไป และก็ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไปและไม่เยอะเกินไป ประกอบธุรกิจผลิตจำหน่ายสินค้าเคมีประเภทปูนขาว แคลเซียมคาร์บอเนต จำหน่ายสินค้าบริษัทอื่น รวมทั้งให้บริการจำหน่ายติดตั้งเครื่องจักรและอุปกรณ์ เกี่ยวกับปูนขาว เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์เพื่อเคมีพวกอะไรต่างๆ Sutha นะ เท่าที่ดู และทีนี้เราก็ไปดูกราฟ เรามาดูกราฟ ถ้าใน time frame day นะฮะเขาเกิด break away gap เขาเบรกขึ้นไปละ อ่า แล้ว moving average ของ สาม เส้นเนี่ยตัดกันขึ้นไปละ หุ้นนี้เป็นขาขึ้น เนี่ยราคาเขาเกิด bottom เขาเกิดรูปแบบ อ่าเขาย่อตัวลงมาแล้วเกิด เป็นรูปแบบของ double bottom แล้วก็เบรกขึ้นไป ตัด อ่า เรียกอะไร parabolic S A R เขายืนเหนือ parabolic S A R แล้วมีการเขาเบรกกรอบขึ้นไป หุ้นนี้มีการซื้อที่แรงมาก เป็น breakaway gap ขึ้นไป และทีนี้เราไปดู เราไปดูที่ เอ็ม เอ ซี ดี แมค ดี แมค ดี ตัดขึ้นไป ตัดบริเวณเหนือน้ำเนี่ย คือหุ้นนี้ถ้าตัดบริเวณเหนือน้ำเนี่ย เราจะให้ความสำคัญนะ คือเขาอยู่บนบนโมเมนตัมเขาเป็นขาขึ้นมาช่วงหนึ่งเห็นไหมดู แมค ดี ของเขา แล้วก็ตอนนี้เขาย่อตัวลงไปแล้วก็ตัดเหนือบนน้ำ หุ้นหุ้นหุ้นนี้เราต้อง ต้องให้ความสนใจของเขานะ เพราะว่าเขาถือว่าเป็น strong trend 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 ค่อนข้างที่จะไปต่อ อ่า มีโอกาสที่จะไปต่อค่อนข้างสูง อ่า แล้วทีนี้เราไปดูมันนะ ในมันนี่ อ่า ในมันนี่เขาเขาเริ่มเบรกและยืนนะ ในมันนี่เป็นขาขึ้นชัดเจนนะ เอ่อ แมค ดี เริ่มบีบขึ้น อาร์ เอส ไอ เริ่มเริ่มตัดขึ้นและขึ้นไป อ่า เป็นขาขึ้น แล้วตรงนี้เขาเกิด พี เอ หนึ่งครั้ง แล้วก็ครั้งที่สองเขาเกิด พี เอ อีกหนึ่งครั้ง และมีการยืนขึ้นได้ละ ยืนขึ้นบนพาราเส้น parabolic สาร์ ได้ละ คือเขามองแนวนี้เขาเรามองว่าเขามีโอกาสที่จะกลับเทรนค่อนข้างสูง อ่า และเป็นขาขาขึ้นอะ time frame month เป็นขาขึ้น time frame month ทีนี้เราก็จะไปดูที่ day ผลประกอบ day เข้าหน้าเทรดของเราแหละหนึ่งสัญญาณเงื่อนไขของเราก็หนึ่งอย่างแรกก็คือหนึ่งเกิด price pattern ในการไปต่อ อย่างที่สอง break parabolic ละ parabolic สาร์ และยืนเหนือ parabolic สาร์ อย่างที่สามก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มตัด กันขึ้นไป และ histogram เริ่มเกิดแท่งแท่งขาขึ้น แล้วก็อย่างที่สามก็คือ อันนี้อันนี้เงื่อนไขอันนี้จะจะไม่น่าก็ได้แต่ก็ดูดูไว้ก็ดีคืออย่างที่สามอย่างที่สามก็คือเอ่อแท่ง เส้น เอ็ม เอ นะตัดกันขึ้นไปฮะ มีโอกาสตัดขึ้นไป เส้นเส้น moving average ของเขาเนี่ยถ้าตัดขึ้นไปลักษณะนี้นะโอกาสที่จะตัดกลับลงมานี่ค่อนข้างยาก อ่า ก็ประมาณนี้ฮะ หุ้นนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราจะจะให้ความสนใจในการเข้าซื้อ